เดินเดินเร็วเดิน
เดินไป
เดินเร็ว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 เดินเดิน เร็วเร็ว
ปอมปอม ปอมปอมดูเลยเนี่ยตาเอ๋ ไปไปไปซื้อข้าวเร็ว
เดินเดิน
เร็ว ดูดูดู วิ่ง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 ไหนวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
ให้ทันพี่ออยแล้ว ห้ามล้มแล้วกัน ตูดใหญ่มาก เดินเดินไปเดินไป เอ้าอย่าหยุดดิ
ดูทางด้วยดูทางด้วย
เร็ววิ่ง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  เร็วเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวเขาจับเด็กเร็วเร็ว
หนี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 
เร็วเดี๋ยวเขาจับเด็กเร็ว
หนี ไปไปไปเดิน
เร็วเดี๋ยวเขาจับเด็กเร็ว เร็ววิ่งเร็ว วิ่ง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 
ซื้ออะไร ชื่อติมเหรอ
แม่แม่แม่ซื้อให้ก่อนไหม นะเดี๋ยว